ไม่เลย ประตูงานเปิดประตูใจเปิดน่ารักใจดีเออนะคะ หนุ่มๆเนี่ยสายเปย์หรือเปล่าสาวๆบางทีก็สายเปย์เหมือนกันพ่อบุญทุ่มอันนี้จะใจใหญ่ใจป๋าแต่บางคนก็จะมีคนเลี้ยงข้าวในดวงเนี่ยมันขึ้นว่าจะมีจังหวะดีได้ตำแหน่งดีมีโอกาสดีในเรื่องของการทำงานหรือมีความสุขกับสิ่งที่ทำซื้อนู่นซื้อนี่มาแล้วก็ชื่นใจนักขายขยันเลยนะจ๊ะช่วงสัปดาห์นี้ เออประตูเงินก็เปิดเปิดไปสู่การเดินทางหมดไปกับรถหมดไปการท่องเที่ยวหมดไปกับสายปาร์ตี้อาจจะมีคนมาหาเออยังไง นะคะโสดจะมีโอกาสที่จะมีใครชวนไปเดทหรือเปล่านะ โอ้ นะคะไพ่เดวิลมารอในอนาคตต้องเตือนแบบนี้ สัปดาห์นี้ถนนทุกสายเหมือนจะวิ่งมาหาเราคนนั้นก็มาหาคนนี้ก็จะมาเรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนมีคนชักชวนแต่ต้องระวังนะเวลาไพ่เดวิลเข้ามาเนี่ยระวังเรื่องไม่ดีระวังคนมาหลอกระวังกลุ่มคนที่อาจจะทำให้เราเสื่อมเสียหรือเสียหายนะคะโดยเฉพาะเรื่องรักๆใคร่ๆโดยเฉพาะเรื่องผลประโยชน์ ถ้าทำเรื่องไม่ดีบางทีมันดีแค่ช่วงแรกๆนะต้องระวังจะมีคนเอาเปรียบคุณ ในเรื่องของการทำงานเพราะบางทีคุณอาจจะใจดีเกินไป นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเนาะ แต่บางทีถ้าคุณทำดีแล้วถ้าคุณหนักแน่นมีเป้าหมายในตัวเองถ้าเจอปัญหาเรื่องคนถ้าไม่หวั่นไหวไม่ใช้อารมณ์นิ่งเสียดี นะคะแต่บางทีก็มันก็ปวดนั่นแหละให้อดทนนะคะสัปดาห์นี้เนาะ